เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาได้มีรายงานว่า KuCoin กระดานแลกเปลี่ยนคริปโตได้กลายเป็นหนึ่งในผู้เดิมพันที่ใหญ่ที่สุดใน Terra Classic LUNC ตามทวิตเตอร์ที่โพสต์โดยผู้ใช้ ที เอ็ม เอ็ม crypto กระดานแลกเปลี่ยนคริปโตได้เดิมพันกว่า สี่สิบเจ็ดจุดเก้า พันล้านโทเค็น LUNC ในขณะนี้ตัวเลขเดิมพันมหาศาลของ KuCoin ทำให้โทเค็นดั้งเดิมทั้งหมดในการจัดหาเป็น สิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยการเดิมพันโทเค็น KuCoin เข้าสู่เครือข่ายอีกครั้งและปริมาณการเดิมพันหมายความว่าตอนนี้กระดานแลกเปลี่ยนควบคุม ห้าจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ของอำนาจการลงคะแนนในเครือข่าย โดยในขณะนี้ตัวเลขล่าสุดของโทเค็น LUNC เกือบหนึ่งล้านล้านรายการได้ถูกนำออกจากอุปทานหมุนเวียนผ่านการเดิมพันซึ่งคิดเป็นสัดส่วนเพียง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของอุปทานหมุนเวียน หกจุดเก้า ล้านล้านของสินทรัพย์ดิจิตอลการเดิมพันจำนวนมหาศาลของ KuCoin เกิดขึ้นเพียง สอง เดือนหลังจากกระดานแลกเปลี่ยนมีมูลค่าอยู่ที่ สี่สิบแปด พันล้านโดยอ้างว่ามีการเปลี่ยนโหนดจำนำบัญชีทางการเงินภายในจากข่าวการถือหุ้น สี่สิบเจ็ดจุดเก้า พันล้านโทเค็นของ KuCoin ราคาของ LUNC ตอบสนองในเชิงบวกสินทรัพย์ดิจิตอลเพิ่มขึ้นเล็กน้อยแต่สิ่งนี้จะเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในวันพุธราคาของ LUNC พุ่งขึ้นไปอยู่ที่ สิบเจ็ด มีศูนย์นำหน้าอยู่ สาม ตัวต่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์การฟื้นตัวเล็กน้อยจะเห็นมันว่าเพิ่มขึ้นแค่เพียง สิบแปด มีศูนย์นำหน้าอยู่ สาม ตัวแต่นี่เป็นเพียงแค่ช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้นเนื่องจากความผิดพลาดในช่วงของเช้าตรู่ของวันพฤหัสบดีอาจส่งผลกระทบต่ออัตราการหมุนเวียนของโทเค็นอีกครั้งและในเวลาปัจจุบันตอนนี้ราคาของเหรียญ Terra Classic LUNC ที่มีการซื้อขายกันอยู่บนกระดานเทรด Bitkub ของไทยเรานั้นตอนนี้มีการซื้อขายกันอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าห้า บาทไทยของเราตอนนี้ราคาของเหรียญ Terra Classic นั้นยังคงวิ่งอยู่ในกรอบ sideway ที่ทำราคาเคลื่อนไหวอยู่ในช่วงของกรอบสั้นๆโดยมีแนวต้านที่สำคัญที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หกแปด บาทและมีแนวรับที่สำคัญที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ บาทและสำหรับเพื่อนๆที่ทำการสอบถามมาทางด้านหลังไมค์ถึงกระดานเทรดคริปโตที่น่าลงทุนหรือน่าใช้งานมากที่สุดวันนี้ผมขอแนะนำกระดานเทรด CoinEx CoinEx เป็นเว็บเทรดที่มีขนาดใหญ่โดยมีสกุลเงินดิจิตอลทั้งหมด หกร้อยสี่สิบเอ็ด สกุลเงินให้เราเลือกที่จะทำการลงทุนโดยทางกระดานเทรด CoinEx ได้มีเหรียญมีมชั้นนำให้เราเลือกสะสมไม่ว่าจะเป็น Dogecoin Shiba Inu Baby Doge Bo Floki Elon และอื่นๆอีกมากมายให้เราเลือกที่จะทำการลงทุนในเหรียญมีมโดยหนึ่งในคุณลักษณะพิเศษของกระดานเทรด CoinEx คือการ swap เหรียญที่สุดแสนจะง่ายดายและสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เห็นว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมช่วยกันกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ